ในปัจจุบันนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยพระเครื่องที่ถือกำเนิดเป็นพระเครื่องที่ได้รับความนิยมสูงๆเนี่ยมันต่างกับสมัยก่อน ปัจจุบันเนี่ยเรานิยมพระที่ตัวเกจิอาจารย์นะครับก็คือเกจิไหนเราก็จะเล่นไปเลยเล่นทุกรุ่นเลยอะไรเงี้ยนะครับในขณะที่เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะนิยมเล่นเป็นรุ่นๆหรือว่าเป็นพิมพ์พิมพ์เป็นชิ้นๆเป็นอันๆไปนะครับปัจจุบันเนี่ยเซียนพระเนี่ยเกิดขึ้นเยอะมากๆแล้วต้องบอกว่าเป็นเซียนที่ยุคใหม่เซียนที่เขาให้ความสำคัญกับสิ่งที่เขาดูออกสิ่งที่เขาดูเป็นนะครับก็เลยเกิดพระเกจิที่ได้รับความนิยมสูงสุดขึ้นมาห้าอย่างที่วันนี้เรานำมาพูดคุยนำมาบอกกล่าวกันนะครับ อย่างแรกที่รับความนิยมสูงสุดในช่วงระยะหลังที่ผ่านมาเห็นจะเป็นหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะครับหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่เนี่ยได้ทำพระเครื่องเอาไว้หลายต่อหลายสิบรุ่นนะครับหรืออาจจะถึงร้อยผมไม่แน่ใจนะแต่เอาเป็นว่ารุ่นหลักๆที่เขาเก็บที่เขาเล่นหากันเนี่ยก็เป็นพวกเหรียญเจริญพรนะครับเสมาแปดรอบพระชุดชินบัญชรนะครับหรือจะเป็นพวกขุนแผนผงพรายกุมารอะไรประมาณนี้นอกเหนือจากนี้พระเครื่องที่เป็นพระเครื่องของปู่ทิมโดยเฉพาะที่ออกวัดระหารไร่เองเนี่ยเป็นที่นิยมราคาสูงติดตลาดอันดับหนึ่งในปัจจุบันครับ อย่างที่สองนะครับก็เรียกว่าแรงไม่แพ้กันแล้วก็มาสูสีคู่ขี้กันตลอดเวลานะครับแต่ช่วงปี หกสี่ หกห้า หรือ หกหก เนี่ยเซียนที่เป็นสายตรงหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพลีเนี่ยเกิดขึ้นมากมายและต้องบอกว่าเป็นที่นิยมเป็นที่ค้นหาเป็นที่สะสมกันอย่างกว้างขวางนะครับหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีเนี่ยก็เป็นพระในยุคปีหนึ่งกว่าเหมือนกันแล้วรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงๆก็เห็นจะเป็นพวกปิดตาปลดหนี้นะครับปิดตาจัมโบ้หนึ่งจัมโบ้สองนะครับพวกกระหนกข้างหลังยันดวงนะครับแล้วก็ที่เริ่มจะมาแรงไม่แพ้กันก็จะเป็นพวกเหรียญต่างๆเหรียญเนี่ยต้องบอกว่าตั้งแต่เหรียญปีหนึ่งศูนย์รุ่นแรกเหรียญพัดยศปีหนึ่งหกปัจจุบันเป็นล้านหมดแล้วนะครับถ้าพูดถึงเนื้อทองคำนะส่วนรุ่นแรกไม่ต้องพูดถึงสิบล้านแน่นอนครับอย่างที่สามนะครับก็มาแรงในช่วง สองสาม ปีให้หลังเช่นกันนะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนั่นเองหลวงพ่อกวยพระที่ได้รับความนิยมของท่านเนี่ยก็เห็นจะเป็นพวกหนึ่งปลายนะปีสองห้าหนึ่งปลายปลายจนถึงสองห้าสองต้นๆนะครับสองหนึ่งอะไรประมาณนั้นพระเครื่องที่ได้รับความนิยมสูงๆเลยของท่านเนี่ยก็จะเป็นพวกเหรียญรุ่นสามที่เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับที่หลังเป็นหนุมานนะที่อรหังเต็มอรหังไม่เต็มอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เหรียญรุ่นสามที่ เป็นหลังยันไตรสรณคมนั่นเองนะครับส่วนรุ่นอื่นๆก็ได้รับความนิยมลดหลั่นตามลงมานะครับอย่างเช่นสมเด็จแหวกม่านอย่างนี้สมเด็จแหวกม่านเนี่ยออกวัดหนองอีดุกนะเป็นเนื้อดินนะครับแต่ปัจจุบันก็ผมว่าหลายๆแสนหรือว่าร่วมล้านนี่ก็มีให้เห็นนะครับอย่างที่สี่เนี่ยได้รับความนิยมมาก่อนหน้ายาวนานกว่านั้นหน่อยหนึ่งนะครับก็คือหลวงปู่ทวดนะหลวงปู่ทวดเนี่ยทั้งวัดช้างให้แล้วก็วัดทรายขาวของอาจารย์นองนะครับแต่ของอาจารย์นองอาจจะนิยมหลักๆเลยก็คือเนื้อว่านปีสองสี่นั่นเองด้วยความที่ว่าเนื้อว่านเก้าเจ็ดของวัดช้างให้เนี่ยคนรุ่นใหม่ก็จะเข้าถึงยากดูไม่เป็นหรือว่าหาไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับก็เลยไปเล่นเนื้อว่านสองสี่ของอาจารย์นองส่วนพวกเหรียญรูปหล่อเตารีดของวัดช้างให้เนี่ยก็เป็นที่นิยมลำดับต้นๆของวงการนะครับท่านที่ห้าที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็คืออยู่ในเพลงคาราบาวด้วยนะครับหลวงพ่อคูณนั่นเองหลวงพ่อคูณช่วยคุ้มช่วย
เพียงหลวงพ่อคูณช่วยคุ้มช่วยคุ้ม
<laughs> ไม่ใช่นะครับหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นั่นเองนะครับหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่เนี่ยก็เป็นที่นิยมมาเป็นสิบ สิบปีแล้วนะครับแล้วคนก็หากันเยอะมากๆส่วนรุ่นที่เขาเล่นหากันหนักๆเลยที่สุดก็คือสร้างบารมีปีหนึ่งเก้านะครับสองก็อาจจะเป็นเหรียญรุ่นแรกแล้วก็เหรียญปีหนึ่งเจ็ดพวกปีสามห้า สามหก สามเจ็ดเนี่ยก็เป็นที่นิยมนะอย่างรุ่นเจริญพรนั่งพานอะไรพวกนี้นะครับและกริ่งของท่านก็ได้รับความนิยมสูงมากๆเช่นกันนะครับคือกริ่งยานวิทยาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับและทั้งหมดนะครับที่พูดไปห้ารูปห้าท่านด้วยกันถ้าท่านเห็นว่าเฮ้ยทำไมอ่ะอันนี้นิยมกว่าไหมอ่ะหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็เราลองพูดคุยกันถกแต่ไม่เถียงเอางี้แล้วกันพูดคุยกันในคอมเมนต์แล้วกันนะครับ